เปิดใจหาไปเลยน้องหละหานุ่มๆมาโอ้มาล้มน้ำ
โดย
แบบว่า
ก็หาคู่ชีวิต
หาคู่ชีวิตเลยโดยตรงเลยเนาะ ต้องการพร้อม
โดย
100%
โดย
<laughs> เพิ่นก็พร้อมหาคู่ชีวิตขึ้นว่าเนาะปัจจุบันนี้คู่ชีวิตนี่น้องล่ะอยากจะคุยกับเพิ่นนี่ แต่อายุเท่าไรขึ้นไป
ก็อายุเท่าใดก็ได้เบิด
อายุเท่าไรก็ได้คะแนนมาร่วมกันเบิ่งก่อนคุยกันเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
ได้จังว่ากันที่ดังว่าอายุแบบน้อยหลายกะเทื่ออายุใหญ่ก็เข้าใจหรือว่าก็มีเนาะ
โดย
แต่ส่วนหลายก็มีแต่รุ่น โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเบอร์สุขุสุขคนเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนาตอนเวลาใกล้สิเที่ยงตอนนี้เนาะก็เลยเดินทางมาหาสาวโสดทางหน้าสาวโสดพี่แดงมานี่สาวโสดคนนี้ก็ขึ้นเป็นสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของทางน้องเพิ่นอยู่เนาะก็บ่ฮู้ว่าน้องคนนี้โสดหรือว่าเป็นในห้างนางใหม่กะ มารุ่นติดตามรับชมไปพร้อมสาวาสนาเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจช่อง YouTube สาวาสนาจะได้ทายทำสาวโสดหนาใหม่ให้ทางพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเบิ่งส้มกันเรื่อยๆไปเนาะป้าเข้าไปทักทายสบายดีน้องขึ้นนำกันได้กลับไปสัมภาษณ์โอ้ลมโดยสบายดีเด้
กับเพิ่นเลยเนาะสบายดี
อเนาะสาวาสนาก็มาเป็นครั้งแรกครั้งทบิดยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของทางน้องกันอยู่ขออนุญาตถามชื่อน้องเอาชื่ออะไรเนาะ
ชื่อเดือนเพ็ญ
น้องเดือนเพ็ญบ่
โดย
อายุจักปี
18
อายุ18 ปีพอดีเนาะ
โดย
เป็นจังไดน้องล่ะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะบ่
เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวจะค้นเกี่ยวข้าวนะ
สามคน
ไผแน่
มีพ่อกับแม่แล้วก็น้อง
แล้วก็เจ้า
โดย
เจ้าเป็นลูกกันที่เท่าไรนี่นะ
ลูกผู้เดียว
พ่อกับแม่เจ้ามีลูกเป็นเจ้าผู้เดียว
โดย
ก็เลยอันบ่ได้ไปทางใดบ่น้องล่ะ
โดย
ก็เลยอยู่บ้านเกี่ยวข้าวกับพ่อกับแม่
โดย
เห็นลายแต่บ่นานน่ะ
เฮ็ดบ่อนเดียว
ข้าวสุกบ่ได้น้องล่ะเนาะหากะเกี่ยวเริ่มเกี่ยวดีบ่
โดย โดย
เป็นจังใดเนาะมื้อนี้เอ้ยมานี่เป็นจังใดเรื่องจะถามเรื่องสถานะของหัวใจน้องหล่ะก็โสดบ่
โดย
โสดแบบไรน้องหล่ะโสดตลอดเลยหรือว่ายังบ่เคยแต่งงานจังใด
ยังบ่เคย
เป็นสาวโสด18 ปีเนาะ
โดย
แต่ว่าหากเคยดมเคยโอ้เคยดมอยู่ว่าผู้บ่าวนี่น้องหล่ะ
โดย ก็มีอยู่
ก็เคยดมแต่ตอนนี้ได้ฉันน้องหล่ะ
บ่มี
บ่มีแต่ไปใส่เบ่ได้ตอนนี้คือบ่มาคนมีคนมาเกี่ยวข้าวซอยเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
บัดนี้น้องหล่าออกมาเผยเอ้ยเปิดใจบ่นี่คือจังไร
โดย
ออกมาคลิปนี่คือว่าเปิดใจเนาะ
โดย
เปิดใจหาไปเลยน้องหล่าหานุ่มๆมาโอ้มาล้มน้ำ
โดย โดย
แบบว่า
ก็หาคู่ชีวิตนำ
หาคู่ชีวิตเลยโดยตรงเลยเนาะต้องการพร้อม
โดย
100%
โดย
<laughs> เพิ่นก็พร้อมหาคู่ชีวิตขึ้นว่าเนาะปัจจุบันนี้คู่ชีวิตนี่น้องล่ะอยากคุยกับเพิ่นนี่ แต่อายุเท่าไรขึ้นไป
กะอายุเท่าใดก็ได้เบิด
อายุเท่าไรก็ได้คะแนนมาร่วมกันเบิ่งก่อนคุยกันเบิ่งก่อนเนาะ
โดย โดย
ได้จังว่ากันที่ดังว่าอายุแบบน้อยได้กะเทื่ออายุใหญ่ก็เข้าใจหรือว่าก็มีเนาะ
โดย
แต่ส่วนหลายก็มีแต่รุ่น30กว่าขึ้นได้น้องละ30กว่าก็ล้มเนาะ
โดย โดย
เรื่องสเปคหน้าตาได้ใช่น้องละ
กะเป็นแบบใดก็ได้เบิดเลย
เป็นแบบใดก็ได้คือกันอันนี้กันเนาะเตี้ยต่ำสูงยังแบบใดก็ได้
โดย
แล้วก็แบบคือหนุ่มๆได้ใช่น้องละพังไทยพังลาวต่างประเทศ
ได้เบิด
คุยได้เบิด
โดย
เจ้าน่ะเป็นหนังสืออยู่บ่
เป็น
เพราะว่าเฮียนอยู่แม่นบ่
โดย
เฮียนจบม.ใด
จบ ป.5
จบป.5แต่ก็ว่าพ่อได้เขียนออก
โดย
ภาษาไทยนี่คือได้อยู่
ได้
ปกติน้องหลักอะเฮ็ดหน้าแต่ละปีละปีนี่เฮ็ดทุกปีบ่นาเนี่ยคือจังได
หากะเฮ็ด3 ปี
แตะก้อนนะไปไสแตะก้อนนะ
ไปไทยกับพ่อแม่
แสดงว่าน้องหลานี่ก็เคยไปไทยแม่นบ่
โดย
เคยไปไทยไปเฮ็ดงานกับพ่อกับแม่แต่พ่อแม่มาก็มานำแบบนี้บ่
โดย โดย
เปิดใจนี่นะพ่อแม่ในฮู้ว่าบานลูกสาวออกมาเปิดใจนี่
รู้
ฮู้ยำเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
บ่
แล้วแต่ลูกอยากมีครอบครัวกะ แล้วแต่ลูกเนาะ
โดย
แล้วก็ที่เนี่ยคือเรื่องสปอกสเปกนี่ก็เพิ่นก็บอกมาแล้วว่าบ่มีกำหนดกำหยังเนาะแต่ว่าหากทางน้องนี่มีโทรศัพท์มีเฟซมีไลน์บ่
บ่
เป็นอะไรน้องล่ะ
บ่มีโทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์เป็นอะไรเนาะเพพังบ่เคยมีบ่
โดยเคยมีแต่ว่ามันแตก
แตกแล้วก็แตกมาโหลนนี่ยัง
ปีกว่าละ
แตกได้ปีกว่าแล้ว
โดย
แล้วก็บ่ซื้อเลยบ่
บ่ พ่อแม่เพิ่นก็บ่มี
ฉันบ่มีแล้วเพิ่นก็บ่ได้ซื้อให้เลยเนาะ
โดย
ก็อยู่ไปซี่สาเหตุที่บ่มีอันคนมาโอ้อารมณ์นี่อยู่แต่ให้แต่หน้าบ่
โดย
นอนมาเป็นประจำบ่นี่
โดย
บัดที่นี่บัดเลิกกันเกี่ยวข้าวแล้วพวกเจ้านี่ก็เฮ็ดอย่างต่อน้องละ
กะขอดมัน
ขวดมันขวดหยังพ่อแม่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าขวดหมอกขวดมันบ่ซี่ก็บ่ซื้อให้บ่น้องละโทรศัพท์คือว่าเจ้าบ่เกี่ยวขึ้น
บ่เขียบ
แล้วแต่ขึ้นสิอยากซื้อก็ซื้อ
โดย
ถ้าเกี่ยวก็ขึ้นสิซื้อให้อยู่ว่าเจ้าว่า
บ่รู้
<laughs> ขึ้นก็เคยให้เคยหยังอยู่ว่าน้องละ
บ่
ก็แล้วแต่ปล่อยตามสบายเนาะ
โดย โดย
บ่มีโทรศัพท์เด่นมันกับปันว่าบ่อย่างไรบัดนี้กูเอาสิติดต่อในใช่ได้บัดนี้ เสียเอ้ยเห็นได้บัดนี้บ่มีโทรศัพท์นะ ใช่เอ้ยติดต่อทั้งเอ้ยก่อนเนาะ
โดย
มีจังใดก็จังว่ากันถ้าหนุ่มๆสนใจอยากมาโอ้มาล้มก็คือว่า ให้มาเที่ยวหาอยู่หน้าได้บ่น้องละ อยู่เพื่อนก็ได้บ่
โดย
กลับมาหามาดมนำให้เอ้ยพามาเนาะ
โดย
สิได้มาเกี่ยวข้าวซอยขึ้นนมๆเลยหน้าขึ้นกับบรรยากาศดีดีเนาะนี่เนาะ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าหาก ถ้าอยากโอ้อยากร่วมก็คือว่าเนี่ยสื่อสารกับสาวาสนาไปก่อนจังจะได้บอกน้องขึ้นเวลามาอัปเดตเนาะ เวลาเอ้ยทายไปรอบนี้เทื่อหน้ามาอัปเดตต้องด่าก็สิอัปเดตกับเอ้ยจะบ่นี่
โดย
ถ้าหนุ่มๆให้อัปเดตอัปเดตเนาะ
โดย
นั่นแหละโทรศัพท์บ่มีเรื่องปัจจุบันนี่น้องหลาหลังจากเกี่ยวข้าวอย่างแล้วนี่หาเงินแบบใดภายใด
ก็ ปลูกพวกหมากถั่วหมากแตง ผักขาย
ปลูกผักขายมาส่งแตงขาย
โดย
น้ำนองเจ้าก็มีอยู่บ่
บ่
เห็นอะไรค่ะ
ใช้น้ำก๊อก
เอาน้ำก็โคตรหนาวบ่
โดย
ป้าคิดว่ามีน้ำนองน้ำหยางมันก็บ่ทรมานบ่ตรงหนานี่หาบไก่ชอบน้ำก็โยกกูสิได้เนาะ
โดย
น้ำห้วยมันบกบ่น้องหลายามนั้นน่ะ
บ่
คือบ่เอาน้ำห้วยดูใช้ดู
ไกล
<laughs> น้ำห้วยมันไกลที่ปลูกใกล้ๆนี่ใครได้งัวบ่กินเนาะ
โดย โดย
แต่ได้ปลูกไก่ก็งัวกินบัดนี้ นั่นแหละ คือว่าทางแบบน้องดาสมมติว่าหนุ่มๆมามักมาชอบ หรือว่าอยากมาขอแต่งงานกับน้องดานี่ เจ้าก็สิสามารถที่ไปน้ำขึ้นได้อยู่บ่
ก็ไปได้อยู่
พ่อกับแม่ได้จ้ะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
เพิ่นก็บ่ได้ว่าอย่างถือว่าพ่อแม่เจ้าเด็กก็ยังแข็งแรงยังหนุ่มอยู่เนาะ
โดย โดย
แล้วก็ถ้าลูกสิไปก็ไปแล้วก็ไปไปมาๆนี่แหละเนาะ
โดย
เพิ่นก็ยังดูแลตัวเองได้อยู่เพิ่นยังหนุ่มมาซั่นซะ แล้วก็ ถ้าเรื่องสินทรงสินสอดนี่เด้จะน้องหลาสมมติว่าหนุ่มๆอยากมาขอมาอย่างนี้น้องหลาสิ เรียกค่าสินสอดหรือว่าเอื้นค่าสินสอดน้ำเพิ่นนี่แพงบ่
ก็ต้องให้เพิ่นมาถามพ่อกับแม่ก่อน
แม่ถามพ่อกับแม่ก่อนให้พ่อกับแม่ตัดสินใจซะเรื่องนี้เนาะ
โดย โดย
แล้วก็ นั่นแหละ ก็คือทางเอื้อยอยากคู่ว่า FC ทางเอื้อยก็อยากให้ถามเรื่องสินสอดคารองไปเลยเนาะแต่ก็สาวโสดแต่ละคนทุกคนพี่น้องขึ้นก็ตอบมาแบบนี้เนาะเพราะว่าไผกับบ่ฮู้ดวงหน้าว่าสิเป็นเท่าไหร่แล้วแต่การตัดสินใจสองคนว่ามักฮักกันส่ำใดเนาะ
โดย
น้องหลาก็บ่เคยมักผู้บ่าวด้วยบ่แถวบ้านบ่เคยมักด้วยบ่มีบ่
บ่
ก็แต่ใหญ่มายังบ่เคยมักผู้บ่าว
โดย
<laughs> มีบ่ผู้บ่าวมามักนะ ผู้บ่าวมามักก็บ่มี
บ่มี
<laughs> มักผู้บ่าวก็บ่มีผู้บ่าวมามักก็บ่มีกันว่าเนาะ ก็คืออัน จะเอ้ยสิถามอย่างไรเนาะเมื่อกี้นี่นะเอ้ยก็ลืมตั้งเถื่อก็ถามไปก็ลืมไปก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ทั้งน้องนี่ก็มีแต่ว่าอันเฮ็ดวัดเห็นอย่างมีเรียบร้อยวัดนะ
โดย
เพราะว่าเฮ็ดเคยไปไทยแล้วก็มีวัดสปอร์ตเนาะ
โดย
น้องดาก็คิดอยากไปอยู่บ่ตอนนี้
อยากอยู่
อยากไปเป็นหยังพ่อแม่มาให้ไปได้จังได
บ่มีเงินค่ารถ
เรามีเงินค่ารถสมมติว่าไปในมีงานอยู่บ่
ยังบ่มี เพราะว่ายังบ่ได้หาไว้
คำหาเนี่ยเราจะหาไผ่แพ้หาให้มีเพื่อนมีพุงอยู่พุ่นบ่
บ่ บ่มี
อยู่ให้อยู่หน้าก็อยู่แต่ให้แต่หน้าบ่ได้ไปทางใดบ่น้องดาบ่ได้ไปแบบออกไปนอกไปเที่ยวไปกินนั่นที่นี่บ่เคยบ่
บ่ บ่ บ่เคย
เงินบาไปกินเหล้ากินเบียร์เคยกินอยู่บ่เหล้าเบียร์
ก็เคยอยู่
เคยนานๆเทื่อนึงบ่เคยจังได
โดย นานนานเทื่อหนึ่ง
แต่บ่ค่อยได้กินเป็นชีวิตจิตใจเนาะ
โดย
นั่นแหละสิสาเหตุขึ้นที่บ่ค่อยได้ออกไปทางไหนก็เป็นสาวบ้านๆ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เป็นลูกสาวเดียวแต่ว่าขึ้นกับบ่ค่อยได้ดื้อเนาะถือว่าบ่ดื้อแหละโทรศัพท์บ่มีก็คือว่าแม่บ่มีเห็นว่าบ่มีได้ก็แล้วไปเนาะ ก็คือเป็นกำลังใจให้ นั่นแหละ เปิดใจเนี่ยก็คือว่าเปิดใจอยากได้คู่ชีวิตแท้ๆน้องหลานเนาะ
โดย
น้องหลานสิบ่ตอกบ่ร่วงบ่ต้มขึ้นแม่นบ่
บ่
มีแต่ถามมาคุยก็มีแต่จริงใจเลยเนาะ
โดย
แบบ อยากคุยว่าหนุ่มพังไทยเป็นพิเศษนี่ๆอยากคุยบ่
ก็ยากอยู่
อยากคุยลองเบิ่งเนาะ
โดย
น้องก็อยากคุยอยู่ขึ้นว่า เป็นกำลังใจให้น้องเพ่นให้มีคน น้องอย่างก็เอ่ยลืมซื้อจะได้น้องละ
เดือนเพ็ญ
เดือนเพ่นเนาะเอื้อนเรื่องเพ่นได้ซื้อบ่ได้บ่น้องละ
ได้อยู่
เอื้อนใดๆก็ได้เนาะซื้อวานนั่นขึ้นกะนั่นคือเก่า
โดย
เจ้าสิลงเกี่ยวข้าวอีกบ่มื้อนี้นะ
บ่ น่าสิออกพรรษา
อ๋อข้าวบ่แก่บ่คือจังได
ยังบ่แก่
ยังบ่แก่บ่คักเนาะ
โดย
แก่เลยอันแก่เลยสุกอันเกี่ยวแล้ว
โดย
นี่จะกำลังเดืองไว้ได้กำลังสีเริ่มแล้วเนาะออกพรรษาแล้วก็พอดีสุกเลยเนาะน้องละ
โดย โดย
มีข้าวงันอยู่บ่
บ่
มีแต่ข้าวรอ
โดย
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดไปธรรมชาติแบบนี้ ปลูกมันนะปลูกอยู่ใส่น้องละ
ทางนั้น
หน้าแถวนี้เลย
โดย
คิดว่าหน้าใต้หน้าอย่างทั้งพุ่นนะบ่มีบ่หน้าใต้มีหน้าทุ่งเดียวนี่บ่
มีอยู่นาใต้ของพ่อ
พูดพ่อบ่แต่ว่าได้ปลูกมันนี่บ่
โดย บ่
เฮ็ดได้ใส่น้องละ
ทันได้เอารถมาดุด
ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่
โดย
ลูกสาวเดียวหน้ายังบ่ได้รุด <laughs> ถ้าหนุ่มๆลาวแถวใกล้ๆนี่เด้ถ้าน้องละถ้าขึ้นมามักมาชอบมาอย่างมาล่มฮอดเทือนฮอดซ่านเนี่ยก็สิล่มกับเพิ่นอยู่บ่
ลมอยู่
ล่มคะแนนมาขึ้นมาล่มเนาะ
โดย
สาเหตุน้องหลานี่โสดนี่จังว่าเป็นน้ำอยู่แต่ป่าหลอนนี่จัก มันเจ้านี่กับน้องละ
โดย
มันงามงามมันกะกินข้าวกินน้ำก็ยังมันนี่นะ
กินกับแคบหมู
ซื้อแคบหมู
โดย
แบบรถมาขายบ่
โดย
อ๋อรถเป็นพวงน่ะก็มาขายห่อนี่บ่ละ
แม่ซื้อมาแต่บ้าน
แม่เมื่อวานแม่ก็ซื้อเนาะ
โดย
ส่วนใดกับข้าวกับน้ำส่วนใดมีแต่แม่บ่น้องละ
ก็เฮ็ดนำอยู่
เจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่
โดย
ในมีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
โดย
แต่ว่าเจ้าก็เคยออกจากพ่อแม่ไปหาเงินหาข้ามนี่เคยออกจากเพิ่นอยู่บ่น้องละ
เคย
ก็บ่ได้กินฮอดบ่
ก็คิดฮอดอยู่
แต่ว่าก็กินฮอดกะมันก็ไข่แน่เฮาก็เริ่มใหญ่แล้วน้องหลาเนาะ
โดย
ถ้ามีครอบครัวน้องหลาก็ต้องแบบ ไปอยู่กับครอบครัวแน่มาหาแม่พ่อแม่แน่หนนะเนาะ
โดย
ได้ นั่น แหละทั้ง เปิดใจกะที่ได้หนุ่มๆขึ้นก็บ่ได้จำกัดอายุ แต่ก็แต่หากเสียอย่างเดียวน้องเพิ่นบ่มีการสื่อสารเนาะ สาวาสนาก็สิบ่หยังหลายเอ้ยกับมื้อนี้ก็ถามเบิดแต่เด้ เพิ่นก็พร้อมทุกอย่างเลยเด้เนาะ ถ้าหนุ่มๆสนใจก็ทักทายเขามาหาสาวาสนาปรึกษาได้หรือว่าให้มาบอกน้องเพิ่นให้ก็ได้เนาะน้องหลาเนาะ
โดย
เอ้ยก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก็สิได้ร่ำลา FC ไปพร้อมๆกันตอนนี้เลยเนาะบัดนี้เนาะให้ FC สาวาสนาเบอร์สุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งให้ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองหั่นแหละเนาะสิได้ขอจบคลิปลาคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะน้องหลาเนาะ โดยสบายด
สบายดี
ี